คลิปนี้เรามาดูเรื่องราวของชาวราศีตุลกันบ้างนะครับทุกคนชาวตุลนะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนจะเป็นยังไงนะครับเรามาดู ตั้งแต่ดาวใหญ่เลยดีกว่าดาวใหญ่ดาวใหญ่นี่เขาอยู่กันนานๆนะก็จะส่งผลกับชาวตุลค่อนข้าง ชัดเจนส่วนดาวเล็กๆเนี่ยเดี๋ยวเขาก็เดินเปลี่ยนราศีแล้วนะผ่านมาแล้วก็ผ่านไป นะครับเริ่มตั้งแต่ดาว มฤตยูเลยนะครับดาวมฤตยูอยู่ในภพเรือนมรณะ มรณะนี่ก็เกี่ยวกับทรัพย์สมบัติที่ดินมรดกตกทอดนะครับต่างถิ่นแดนไกลก็ จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับในเรื่องเหล่านี้ แต่จะเปลี่ยนแปลงในช่วงเวลาไหนก็บอกไม่ถูกนะเพราะว่า ดาวมฤตยูเนี่ย เขาอยู่กันนานอยู่ตั้งเจ็ดปีนะเพราะฉะนั้นก็ฟังกันไปเพลินๆนะครับ ดาวพฤหัสดาวดาวเสาร์ดาวราหูเนี่ย ก็เป็นอีกสามดวงนะที่อยู่กันนานๆนะครับพฤหัสนี่ก็อยู่ถึงเมษาปีหน้าพฤหัสมาจากภพอริมาสู่ภพปัตตนิได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วยแล้วก็ เล็งกับลัคนาหมายความว่า สิ่งอะไรต่างๆนานาที่เป็นอุปสรรคปัญหานะครับรับพฤหัสอีกภพหนึ่งก็มาจากภพสหชะ การติดต่อสื่อสารนะครับเพื่อนนะครับคนใกล้ตัว นะครับก็จะมีส่วนในช่วยมีส่วนช่วยในความสำเร็จให้กับชาวราศีตุล เพราะว่าเป็นทั้งราชาโชคเป็นทั้งอุดมเกณฑ์แล้วก็ ด้วยคุณสมบัติของดาวพฤหัสน่ะเป็นดาวใหญ่ดาวสุภเคราะห์นะครับที่ เป็นดาวคุณนะครับดาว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 ครูบาอาจารย์นะครับ เท่ากับว่ามีครูบาอาจารย์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องชาวตุลในช่วงนี้นะครับคิดจะทำอะไรก็ มีโอกาสประสบความสำเร็จสูง นะ ดาวเสาร์มาจากภพพันธุมาสู่ภพปุตตะ พันธุมาปุตตะเนี่ยก็บ้านรถที่ดินนะครับครอบครัวมีความ เป็นปึกแผ่นมากขึ้น นะมีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นก็ถ่ายได้นะครับ แล้วก็ ดาวราหูไปอยู่ในภพอรินะหมายความว่าในช่วงนี้ในช่วงที่ดาวอยู่ตำแหน่งนี้ชาวตุลเนี่ย มีโอกาสได้บ้านรถที่ดิน นะครับทรัพย์สินเพิ่มขึ้นมีบุตรบริวารเพิ่มขึ้น นะแต่การได้มามันไม่ได้ได้มาฟรีๆใช่ไหมมันมันก็ต้องมีการแลกเปลี่ยนมาเป็นอริ อริก็คือหนี้สินนะครับแต่เป็นหนี้สินที่เราแบบมีความยินดีที่จะได้มาครับ ดาวพฤหัสไปอยู่ในภพปัตตนิ นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงในช่วงเนี้ย ในช่วงระยะยาวๆเนี่ยนะเพราะดาวก็อยู่ดาวเขาอยู่กันยาวๆเลยนะ ในช่วงปีปีเนี้ยปีสองปีนี้แหละ ชาวตุลก็มีเกณฑ์ที่จะได้ บ้านได้รถที่ดินมีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นนะครับ มีเรื่องราวดีๆให้กับชาวตุลแน่นอน นะครับ ทีนี้เรามาดูดาวเล็กกันบ้างดาวเล็ก ชาวตุลเนี่ยดาวประจำตัวก็คือดาวศุกร์นะครับ ชาวตุลในช่วงเดือนนี้นะ ดาวศุกร์อยู่ในภพวินาศ นะครับแล้วก็ดาวศุกร์อีก ภพหนึ่งก็มาจาก ภพมรณะ นะก็ ในช่วงนี้ชาวตุลเนี่ยอาจจะมีอะไรที่ ลับๆนะครับ มรดกตกทอด มาพบวินาศอาจจะได้มรดกมาแบบลับๆหรือเปล่านะครับหรือไม่ก็ ชาวตุลในช่วงนี้ อยากจะอยู่ในช่วงของการปลีกวิเวกนะไม่อยากสุงสิงกับใคร นะครับแบบนี้ก็ทายได้ อาจจะมีเรื่องราวอะไรให้ชาวตุลเนี่ยอยากอยู่คนเดียวนะหรือว่ามีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆที่ยังไม่อยากบอกใครกำลังอยู่ในช่วงของการซุ่มนะครับซุ่มทำอะไรบางอย่างนะครับ แล้วก็ มาดูด้านการเงินดาวการเงินของชาวตุลก็คือดาวอังคารนะครับดาวอังคารมาอยู่ ในราศีตุล นะ กุมกับลัคนา การเงินมาอยู่กับตัวเราก็ต้องทายดีนะเงินอยู่กับตัว บวกกับดาวอาทิตย์นะครับมาจากภพลาภะ แล้วก็ดาวอาทิตย์เนี่ยก็ได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้ถ้าเกิดถามเรื่องการเงินชาวตุลเนี่ย พี่ตี๋น่าจะต้องทายดีนะ คือมีเงินเข้ามากับตัวนะครับเพียงแต่ว่า เงินที่เข้ามาเนี่ย มัน มีดาว พุธอยู่ในภพการเงินนะครับ หมายความว่าวินาศมาสู่ภพกระดุมพระการเงินเกิดความเสียหายนะครับ มันเท่ากับว่าเหมือนกับเป็นการแลกเปลี่ยนนะ บวกกับ ที่เมื่อกี้พี่ตี๋ ทายเกี่ยวกับอริมาสู่ภพปัตตนิใช่ไหม แล้วก็พันธุมาสู่ภพปุตตะ นะครับ สหัชชะไปอยู่ในภพเรือนปัตตนิ เท่ากับว่าในช่วงนี้ชาวตุลเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้ทรัพย์สินอะไรเกิดขึ้นนะแต่ ต้องมีการแลกเปลี่ยนนะครับมีการเซ็นสัญญามีการ ทำ ธุรกรรมนะครับ ได้มา ดี แต่ไม่ได้ได้มาฟรีๆนะครับ อาจจะเป็นมรดกถ้าเกิดได้มรดกมาได้ทรัพย์สมบัติเก่าๆมาก็ต้องไปเดินเรื่อง ไปทำสัญญาทำ อะไรให้เรียบร้อยนะครับในช่วงเดือนนี้ นะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของชาวตุลนะครับ ก็ถือว่าดีนะถือว่าดี ทีนี้เรามาดูความรักกันบ้างดาวความรักของชาวตุลก็คือดาวอังคารเนี่ยตอนนี้ดาวอังคารมากุมลัคนานะครับก็ คนรักดูแลเราเป็นพิเศษ นะ อยู่คู่กับดาวพุธนะดาวพุธมาจากลาภะ เห็นไหมก็คือเหมือนกับว่า มีเสน่ห์เป็นพิเศษเนี่ย ในช่วงนี้อาจจะดูดีมีเสน่ห์เป็นพิเศษสำหรับชาวตุลนะครับ แต่ก็ อยู่คู่กันเป็นดาวคู่ศัตรูเห็นไหม สำหรับคนโสดก็ดีไปนะแต่สำหรับคนมีคู่เนี่ย ก็อาจจะไม่ค่อยดีก็ได้นะครับอาจจะเหนื่อยนะครับอาจจะมีปัญหาเพราะว่าความมีเสน่ห์ของตัวเรานั่นเองนะครับ แล้วก็ ประมาณนี้นะประมาณนี้สำหรับชาวตุลในช่วงเดือนพฤศจิกายน นะทีนี้เรามาดูภาพ จากหน้าไพ่กันบ้างเดี๋ยวพี่ตี๋จะเปิดไพ่เพื่อเปรียบเทียบ ระหว่างดวงดาวกับหน้าไพ่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าชาวตุลเนี่ยในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ย จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เรามาดูใบที่หนึ่งกันเลยนะครับใบที่หนึ่ง การทำมาหากินนะครับค้าขายนะเรื่องเงินทองทองสภาพคล่องนะครับ เพราะฉะนั้นชาวตุลนี่สบายใจได้นะครับเงินยังคล่องอยู่นะครับ ใบที่สองนะครับ อ่า สี่เหรียญก็เป็นการเงินที่ เก็บออมนะครับ มีการวางแผนทางการเงินมากขึ้นในช่วงเดือนนี้นะครับต่อมาใบที่สามแปดดาบ แปดดาบนี่ก็อาจจะเป็นภาระหนี้สินก็ได้นะอะไรที่มันเป็นรัดตัวก็คือ ถ้าเกิดว่ามีหนี้มีสินนะก็เป็นหนี้สินที่เรา เหมือนกับว่าต้องใช้นะครับอย่างเช่น อาจจะซื้อบ้านซื้อรถมีภาระหนี้สินนะครับในช่วงนี้ก็เป็นสัญญาผูกมัด นะแต่ภาพรวมของชาวตุลเนี่ย มันอยู่ยังอยู่ในเกณฑ์ดีนะยังไงก็ดาวพฤหัสก็ยังคงให้คุณอยู่นะครับเพราะฉะนั้นสบายใจได้นะ ได้มาก็จ่ายไปเป็นเรื่องปกตินะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของชาวตุลนะครับในเดือนพฤศจิกายนนะครับก็ ดูดวงให้สนุกนะครับ แล้วก็ติดตามพี่ตี๋ในคลิปต่อไปคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ นี่เรามาดูเรื่องราวของชาวพิจิกกันบ้างนะครับทุกคนชาวพิจิกในช่วงเดือนพฤศจิกายนจะเป็นยังไงนะครับ เรามาเริ่มตั้งแต่ดาวใหญ่ๆกันเลยนะครับดาวมฤตยูดาวพฤหัสดาวเสาร์แล้วก็ดาวราหูนะครับ ดาวมฤตยูเนี่ยอยู่ในราศีพฤษภนะอยู่ในตำแหน่งนี้ก็ ส่งกระแสถึง ชาวพิจิกได้เต็มๆนะครับ ก็จะส่งผลให้ชาวพิจิกเนี่ยมีความคิดริเริ่มใหม่ๆเกิดขึ้นอะไรที่ไม่เคยคิดไม่เคยทำก็อยากจะลองทำดูนะครับในช่วงนี้นะ ยิ่งมีดาวเกตมาช่วยกระตุ้นดาวเกตก็จะมาประมาณวันที่สี่พฤศจิกายนนะครับในช่วงนั้นก็มีความคิดใหม่ๆไอเดียใหม่ๆค่อนข้างที่จะโดดเด่นอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากจะปฏิวัติตัวเองนะครับอะไรที่ไม่เคยคิดเคยทำก็อยากจะลองทำดูนะครับ ทีนี้เรามาดูดาวเสาร์ ดาวเสาร์มาจากภพสหชะมาสู่ภพพันธุ ในช่วงนี้นะครับ ชาวพิจิกก็อาจจะมีการพบปะญาติมากขึ้นมีการเดินทางติดต่อหรือว่าไปธุระกับญาติพี่น้องของเรานะครับ หรือไม่ พันธุนี่แปลว่าบ้านรถที่ดินก็ได้นะ มีการไปดูบ้านดูรถ ดูที่นะครับแล้วก็ดาว ราหูก็ไปอยู่ในภพ ปุตตะ นะมีความรู้สึก สมมติมีการเดินทางในในช่วงนี้มีการเดินทางสหชาติมาพันธุมีการเดินทางกับญาติพี่น้อง แล้วก็มีความสุข ไปท่องเที่ยวกับญาติก็ได้นะไปท่องเที่ยวกับญาติมีความสุข นะหรือไม่ ไปดูบ้านดูรถ มีความอยากได้นี่ดาวราหูตรงนี้มีความอยากได้มีความสุขเกิดขึ้น นะดาวพฤหัสไปอยู่ภพอริ อ่าทีนี้ มีความสุขแล้วไงต่อมันก็ต้องเสียตังค์อะสิภพอรินะครับ มันต้องมีค่าใช้จ่ายมันมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับปัญหาก็ไม่ใช่อะไรก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น และอริเป็นราชาโชคก็คือ ไม่น่ามีปัญหานะสามารถที่จะตอบสนองความต้องการของชาวพิจิกได้ในช่วงนี้ก็คือใครอยากท่องเที่ยวนะครับใครอยากมีบ้านมีรถซ่อมบ้านซ่อมรถในช่วงนี้สามารถทำได้เลยนะครับเพราะว่าดาวตำแหน่งเขาดี นะ คือมีเงินมาทำอ่ะไม่มีก็ไป มีเครดิตดีอ่ะนะครับอริเป็นราชาโชคเนี่ยกู้เงินได้สบายๆแล้วก็ดาวพฤหัสในตำแหน่งนี้ก็เป็นดาวการเงินของชาวพิจิกด้วย การเงินอยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งดีนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมของชาวพิจิกในช่วงปีนี้เลยนะครับมีเกณฑ์นะครับ ทีนี้เรามาดูดาวเล็กๆกันบ้างดาวเล็กๆก็คือดาวประจำเดือนเรามาดูประจำเดือนพฤศจิกาจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ประจำเดือนพฤศจิกายนเนี่ยดาวตัวตนของชาวพิจิกนะครับก็อยู่ในภพวินาศตัวเราอาจจะ วินาศนี่ก็แปลว่าต่างถิ่นแดนไกลก็ได้นะอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไกลนะครับหรือไม่มีการกระทำอะไรแบบลับๆนะไม่บอกใครก็ได้ อยู่คู่กับดาวอังคารนี่อังคารก็คือภพกรรมะกรรมะก็คือการกระทำก็คือ ชาวพิจิกในช่วงนี้อาจจะมีการกระทำอะไรแบบลับๆการกระทำอะไรต่างถิ่นแดนไกลหรือว่าไปเที่ยวไปท่องเที่ยวอะไรเงี้ย นะ แต่ว่าเป็นคู่ดาวหนึ่งสามนะก็ต้องระวังทำอะไรก็อย่าประมาทนะครับขับรถขับอะไรก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ ทีนี้มาดู ความรักดีกว่าความรัก ดาวความรักของชาวพิจิกนะครับก็คือดาวศุกร์ ปัตตนิมาอยู่ในภพลาภะในช่วงนี้ ชาวพิจิกนะครับ น่าจะ มีเสน่ห์กับเพศตรงข้าม นะ น่าจะมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามแล้วก็ลาภะมาอยู่ทับลัคนา อาจจะมีคนเข้ามาในชีวิตเรามากขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าเป็นคนโสดก็ดีไปแต่ถ้าเกิดคนมีคู่ก็ให้ระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าดาวตัวเราอยู่คู่กับ ดาวอาทิตย์ก็อาจจะมีอะไรที่แบบ เกี่ยวกับเรื่องอารมณ์นะครับความหงุดหงิดอารมณ์ร้อนอารมณ์เสียนะครับเกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัวนะเพราะอยู่ในภพวินาศ นะครับแล้วก็ ดาวพุธ ดาวพุธอีกภพหนึ่งก็มาจากภพเรือนมรณะ นะ มรณะมาทับลัคนาเนี่ยก็มีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยได้นะชาวพิจิก นะครับแล้วก็ดาว ตัวตนไปอยู่ภพวินาศนะในช่วงนี้ชาวพิจิกพิจิกก็ต้องบอกว่า หาถ้าเกิดมีเวลานะก็ไป ไปบริจาคเลือดก็ดีนะอ่ามรณะมาทับลัคนาก็ อาจจะมีอุบัติเหตุอาจจะมีอะไรที่ไม่คาดคิดหรือถ้าเกิดทายดีก็มีโอกาสได้ไปต่างถิ่นแดนไกลนะครับ ก็แก้เคล็ดโดยการเราก็ไปไหนไกลๆก็ได้ไปทำบุญต่างจังหวัดนะครับ ไปบริจาคเลือดนะครับหรือไม่ก็ ถ้าเกิดมีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวกับญาติพี่น้องก็ไปได้นะถือว่าเป็นการ แก้เคล็ดไปในตัว นะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมของ ชาวพิจิกในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ ทีนี้เรามาดูหน้าไพ่กัน นะ หน้าไพ่ ชาวพฤศจิกายนนะในมุมมองของ ไพ่นะนะครับเดี๋ยวพี่ตี๋จะเปิดไพ่สามใบนะครับในมุมมองของ ไพ่ที่จะขึ้นมาจะมีอะไรขึ้นบ้างนะครับใบที่หนึ่งนะครับ อ่า เรื่องเงินเงินทองทองนะ ถือว่าดีนะมีโอกาสได้ทำ กิจกรรมอะไรเกี่ยวกับคู่ครองคนรักนะครับแล้วก็ มีเกณฑ์ได้ รับผลประโยชน์ ก็ทายได้นะครับเพราะว่าในช่วงนี้ ดาวปัตตนิมาอยู่ภพลาภะแล้วก็ดาวพุธเนี่ย ลาภะก็มากลุ่มลัคนานะถ้าเกิดมีเกณฑ์กระทำอะไรกับคนรักคู่ครองเนี่ยชาวพิจิกเนี่ย มีโอกาสประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงนะครับ หรือไม่เกี่ยวกับ มรดกก็ได้นะมรดกนะครับเพราะว่าดาวพุธเนี่ย มากลุ่มกับลัคนาอาจจะมีเกณฑ์เกี่ยวกับมรดกที่ดินหรือไม่ก็ ซื้อทรัพย์สินร่วมกับคู่ครองก็ได้นะครับ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ อ่าตรงนี้เรื่อง คนคนมีคู่เนี่ยต้องระวังนิดนึงนะช่วงนี้มีเสน่ห์แรงจะคิดจะทำอะไร อย่าเชียวนะนะครับ อาจจะเกิดปัญหาได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นคนโสดก็ไม่เป็นไรนะครับ ช่วงนี้เสน่ห์แรงนิดนึงนะครับ ใบสุดท้ายนะครับ โอเคนะครับใบนี้ก็ความรักยังหวานชื่นนะครับ เพราะฉะนั้น ในช่วงเดือนนี้ชาวพิจิกก็ยังโอเคอยู่นะครับ คนมีคู่ก็ระวังนิดนึงเรื่องเรื่องความมีเสน่ห์ของตัวเองนะครับ ส่วนคนที่โสดก็โอเค มีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจในช่วงนี้นะครับ ก็จบกันไปสำหรับการทำนาย ดวงชาวพิจิกนะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในราศีต่อไปนะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ